สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้มาพบกันในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็สิมาสรุปเลขล่างให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาครับเนาะ ก่อนไปรับชมชุดสรุปล่าง ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือน อ่ะ เฮาก็สิมาเบิ่ง ชุดสรุปหลัก อ่ะ ผมก็ได้เขียนหลักสิบและหลักหน่วย เอาไว้แล้ว นี่ครับ ในใบที่เฮาที่ ทำการสรุป ทุกสูตรครับเนาะ เลขวิ่ง วิ่งล่างก็ เด่นล่าง ดับสิบหน่วย วันที่ผ่านมา ผ่านทุกสูตร วันนี้ จะเอาอยู่หรือไม่ รอลุ้นหลังเลขออกนี่ครับ สำหรับสูตร หลักล่างครับละ ทางด้านหลักสิบ หลักสิบล่างที่ชน ชนสี่สูตรก็ชนแบบนี้เลย เอฟ ซี ครับ ชนแบบนี้เลย สามสี่ห้าหกทั้งสี่สูตรเลยนะครับสามสี่ห้าหกทั้งสี่สูตรเลย นี่ครับ หลักสิบล่างเลยสามสี่ห้าหก งวด อ่ะประจำวันที่สิบหกนะครับเนาะ งวดประจำวันที่สิบหก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอ่ะหลักสิบล่างได้สามสี่ห้าหก ตามนี้เลยนะครับ หลักสิบล่าง เขียนไว้ตรงนี้แล้ว อ่ะทางด้านหลักหน่วย ได้เจ็ด แปดเก้าเอามาเบิ่งว่า อ่ะเป็นยังคือได้เจ็ดแปดเก้า หลัก หน่วยล่างชนสามสูตร นี่ครับ ตัวที่ชนสามสูตร เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้านะครับ ก็เลยได้เจ็ดแปดเก้านะ ก็ได้เจ็ดแปดเก้า ตามนี้เลย เลขวิ่งกะลงให้ เอฟ ซี ได้รับชมไปแล้วนะครับ เลขวิ่งน่าจะเป็นเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ลงไปแล้ว ตามสูตรสำหรับสูตรนี้เดิน เดินมาแล้วสองงวด เอฟ ซี วิ่งสูตรนี้เดินมาแล้วสองงวดงวดนี้ได้เลขห้า เดี๋ยวผมติจับคู่ เอฟ ซี เลขสามก่อนนะครับเลขสามก่อน สามเจ็ดสามแปดสามเก้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า นะครับแล้วก็ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เลขห้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ครับ หลักสิบหลายตัวกว่าครับเนาะก็จะได้ทั้งหมด สิบสองชุด อ่ะสิบสองคู่เนี่ยสิบสองคู่ ตามนี้เลยครับเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมา เบิ่งเลข เด็กเด่น เลขเด่นที่ผมให้ ก็คือ สองกับสามเด่นสองกับสามไว้ก่อน นี่ครับแล้วก็ อีกอีกฝั่งหนึ่งก็คือเจ็ดแปดเก้า นี่ครับเจ็ดแปดเก้ากับชนหลักหน่วยทั้งสามตัวเลยครับเนาะ เจ็ดแปดเก้านี่ครับ ข้างหลัง แต่ว่า ผมไม่ได้เขียนเลขห้าลงในที่ห้าก็ต้องมีคือกัน ครับ สองสาม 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 ห้าก็แล้วกันครับเอาเลขหาไว้ครับ เลขหาไว้ข้างในก็ได้ จะต้องมีเลขห้าด้วย เอฟ ซี เพราะว่า ทำไมถึงมีเลขห้า สูตรนี่ ที่สูตรวิ่งเขาเดินมาสองงวดแล้ว เอฟ ซี ครับเขาเดินมาสองงวดแล้ว เดี๋ยวผมออกให้เบิ่งครับครับสาเหตุที่เราต้องมีเลขห้า ก็คือสูตรนี้ครับ สูตรวิ่งล่าง สูตรนี้ สถิติสามงวดครับ งวดที่สี่ผมนำลง เลขที่ออกสองหก เขาก็มาหลักสิบเนี่ย เขามาหลักสิบ งวดแรกที่นำลงนะครับงวดที่สี่นะ แล้วก็งวด ที่ผ่านมางวดที่ห้าก็นำลงนะครับ คำนวณได้เลขห้าเลขที่ออกห้าศูนย์เขาก็มาหลักสิบคือเก่านะครับ เอฟ ซี มาที่หลักสิบ งวดนี้คำนวณแล้วได้เลขห้านะครับก็ได้เลขห้าเหมือนเดิมนะครับ ในในเด่นชุดใหญ่อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่ง เด่นชุดใหญ่ ก็มีเลขห้าอยู่นะครับ ครับเด่นชุดใหญ่ก็มีเลขห้าอยู่ นะครับผมยังไม่ได้เขียนเลขห้าใส่นี่ ขอเขียนเลขห้าใส่เพิ่มในช่องตรงนี้นำนะครับ เพิ่งลงเลขวิ่งลงไปนั่นละนะครับ เลขห้าก็มีอยู่สองสูตรเอฟซีถ้าเกิดเลขห้ามา สูตรอื่นก็ มันเนี่ยอาจจะหลุดไปนะละ หรืออาจจะมาประกบกันอย่างนี้อย่างเช่น อ่าห้าเจ็ดอย่างนี้นี่ ก็อยู่ด้วยกันนะละ มันออกไปได้หมดทุกอย่างอ่ะ เดี๋ยวนี้นะละแม้แต่ เลขพี่เลขน้องก็มานะละ อ่านี่ครับที่ผมเด่นให้ก็คือ ติดสองกับสามแต่ว่าสูตรสูตรอ่าเด่นล่าง สูตรเด่นล่างสองตัวเอฟซีนี่ สูตรนี้ที่ที่ผมลงอ่าชนกันสามสูตรนี่ครับ เขาจะมาครบ เขาจะมาครบอย่างนี้เลย หกงวดซ้อนเลยมาครบแต่ว่างวดล่าสุดเขาจะได้แบบนี้ตัวเลข เอฟ ซี สูตรแรกได้สองสามสูตรที่สองได้สองกับสาม สูตรที่สามได้สามกับสี่เขาชนกันที่เลขสาม ทั้งสามสูตรตัวชนจะมา หรือไม่นี่ครับ ขอให้มาเหมือนที่ย้อนหลังไปนี่ครับแต่ว่าสูตรนี้ไม่ได้ย้อนหลังที่ เดินจริงมาสองงวดนี่ ตั้งแต่งวดที่ออกสองหกผมลง ผมลงให้ดู อ่าคล้ายๆเลขวิ่งเลยแต่เขาเดินสองงวดนี่ตัวนี้เดินมาสองงวดแล้วงวดนี้เขาได้ สามกับสี่ถ้า เอฟ ซี ว่าชอบเลขสามเก่าเลขสี่ครับแต่ผมชอบเลขสามเพราะเขาชนกัน นี่ก็เดินดีอยู่สองตัวนี่ครับ เขาเดินอยู่ในหกหกงวดนี่ครับ เขาก็ชนกันมาครบแต่ถ้าใครชอบอ่ะแบบ ที่ผมจับให้ในชุดที่เด่นล่างชนกัน อ่ะสามสูตรแล้วจับวินกัน เอฟ ซี ชุดจับวินก็มีเหมือนกัน จับก็จับวินให้แล้ว F เอฟ ซี ชอบแบบจับวินก็ เนี่ยครับชุดจับวินเด่นล่างครับละ ครับจับวินเด่นล่างก็ได้สี่คู่นี่ ได้สองสามสองสี่สามสามสามสี่ครับจับคู่ได้สี่คู่ อ่ะก็ชุดนี้แหละนี่ ชุดนี้แหละที่ผมจับวินให้นี่ ถ้าใครชอบแบบนี้นะชอบแบบนี้คิดว่าเขาจะมาอีกไหมนี่ จะมาประกบกันไหมถ้า มาประกบกันก็จะมีอยู่ในสี่ชุดนี้นี่ ตามนี้เลย ถ้า คิดว่าเลขสามจะมาตัวเดียวที่เขาชนกันนะครับที่เขาชนกันทั้งสามสูตรเลขสาม ชนกันก็เลขสามก็จะมาชนกันกับ ชุดนี้นะครับ สองสูตรสองสูตรนี้ก็มีเลขสาม เพราะฉะนั้นเลขสามชนกันหาสูตรเลยนะครับ อ่ะ ชนกันห้าสูตรเลยเพราะฉะนั้น งวดนี้ ติดสาม สี่ สามเด่นมากนะครับนะเลขห้าก็ เราก็ต้องจับไปตาม วิ่งอ่ะจับไปตามสูตรวิ่งนะครับนะเพื่อเลขวิ่งเขาเดินอีกต่ออีกนะครับนะถ้าเกิด เลขสามตัวที่ชน ไม่มานะครับนะ ตามนี้เลยที่ เลขวิ่งก็เดินมาแล้วสองงวดเนี่ยเดิน นำลงสองงวดก็เดินสองงวดงวดนี้ได้เลขห้าเหมือนเดิม ตามนี้เลย เพราะฉะนั้นแล้ว เลขวิ่งก็มีสามอยู่หนึ่งสูตรเหมือนกันนะครับวิ่งก็มีสามอยู่หนึ่งสูตรเจ็ดและเก้ามี แล้วแต่ใครจะชอบสูตรไหนนะครับ ความพิจารณาดูเราก็ต้องพิจารณาดูเกี่ยวกับ นะครับก็มีติด อยู่ในนี้หมดเลยนะ มีห้ามีสามมีเจ็ดมีเก้าห้าสาม เจ็ดและเก้าไม่มีเฉพาะแปดอย่างเดียวแต่ก็ เลขแปดก็มีชนอยู่ สองสูตรเหมือนกัน นะครับมีเลขแปดอยู่สอง สองสูตร แต่ผมก็ยังชอบอยู่ เจ็ดแปดเก้าเนี่ยติดเจ็ดแปดเก้าเนี่ยที่สูตรนี้เจ็ดแปดเก้าอ่ะ ติดหลักหน่วยหมดเลย <coughs> น่าจะมาหนึ่งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะความน่าจะเป็นอ่ะ ผมจะจับ ความน่าจะเป็น แล้วก็คำว่าเบิ้งเลขดับ เอฟ ซี เลขดับหลักหน่วย เลขดับเลขดับหลักสิบอ่า ดับหลักสิบมีสี่ศูนย์สอง มีสี่อันดับสี่เนี่ยสูตรที่ดับเลขสี่ยังบ่หลุดครับถ้าผู้ใดชอบเลขสี่ ที่ติดสูตร อ่าได้สามกับสี่ แต่ว่าเลขสี่มีสูตรเดียว เนี่ย ไม่ ไม่น่าจะมาน่ากำลังน่าจะอ่อน เอฟ ซี เพราะฉะนั้นแล้วผมจะตัดเลขสี่ถ้าใครไม่ชอบ ถ้าใครชอบ ก็จัดไปได้เลยถ้าถ้าใครไม่สนดับนี่ครับคิดว่าดับไม่น่าจะเอาอยู่ก็จัดไปนะครับไม่ว่ากันนี่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ที่เหลืออยู่สามห้าหกเนี่ยที่รอดดับไป แล้วก็ดับหลักหน่วยสี่ศูนย์หกสี่ ไม่มีติดดับสักตัวครับ หลักหน่วย ตามนี้เลย เข้ามาจับเด่นอ่ะเด่น อ่าเด่นห้าสองสามห้ามี หลักสิบ หกไม่มี อ่ะหกหกไม่ได้ อ่ะหกแต่หกก็มีอยู่ หกก็ชน ชนสามสูตรเหมือนกัน เอฟ ซี ครับ หกก็ชนสามสูตรอยู่นี่ ผมก็ไม่ได้วงนี่ครับ นี่ครับหกก็ชนสามสูตรก็ ก็น่าลุ้นอยู่เหมือนกันนี่ครับหก แต่แต่ว่า ความน่าจะเป็นอ่า ติดสาม เอฟ ซี ชอบงวดนี้ชอบติดสาม ให้ติดสาม ครับผมจะเน้น เน้นสาม ครับให้ติดติดสาม ติดสามกับห้า ทางด้านหลักสิบติดสามกับห้าไว้ก่อนนะ ติดสามกับห้าไว้ก่อน นะครับ ติดสามกับห้า แบบนี้ เอฟ ซี ติดสามกับห้าแล้วก็ ถ้าเกิดเลขห้ามาก็ติดติดห้าสามคู่นี่ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า เอฟ ซี แล้วก็ เลขสาม นี้ทางด้านหลักหน่วย เจ็ด ผมก็จะเน้นให้ เอฟ ซี ไป หลักหน่วยผมชอบเลขเจ็ด สามเจ็ด สามเจ็ดห้าเจ็ด สามเจ็ดห้าเจ็ดแล้วก็ ชุดรองเดี๋ยวผมจะให้ชุดรอง เอฟ ซี ชุดรองที่เหลือเป็นชุดรองอ่ะ ให้เจ็ด ให้เจ็ด แปด สามเจ็ดห้าเจ็ด เน้นเจ็ดก็แล้วกันอ่ะเน้นที่เลขเจ็ดอ่ะ เลขเจ็ดหกเจ็ด อ่ะหกก็สวย หกก็สวยอยู่ก็ชนสามสูตรเหมือนกัน เอฟ ซี เนี่ย หกก็ชนสามสูตรแต่ผมไม่ได้เขียนลงตัวนี้ครับ หกก็ชนสามสูตร เพราะฉะนั้นแล้ว ขอเพิ่ม ขอเพิ่มอ่าคู่นี้อีกคู่หนึ่ง ที่ติดเลขเจ็ดนะครับเนาะ ติดเลขเจ็ด เพราะว่าเจ็ด เจ็ดชน เจ็ดชนเยอะเลยครับเจ็ดชนหนึ่งสองสามสี่เจ็ดชนสี่สูตรเลยอ่ะฟังนี้ ข้างล่างนี้สาม สาม ห้าสูตรเลยอ่ะแต่เลขสองของเราไม่ไม่ไม่มีอยู่ในหลัก เอฟ ซี ไม่มีอยู่ในหลัก อ่ะ เพราะว่าหลักสิบเขาติดดับ เนี่ยติดดับหลักสิบอยู่ครับละ เนี่ยตามนี้เลย เอฟ ซี ตอนนี้ผมก็จับชุดให้ เอฟ ซี แล้วครับ จับชุดให้ เอฟ ซี ไปแล้ว นี่คือชุดรอง ชุดรอง นี่คือชุดเด่นถ้าใครชอบชุดไหน ก็จัดได้ตาม ที่ เอฟ ซี คิดว่าความน่าจะเป็นนะละ คิดว่า นี่คือ ชุดเด่น เอฟ ซี นี่คือชุดเด่น ชุดเด่นให้ติดเจ็ดไว้ก่อนนะติดเจ็ด แล้วก็ชุดรอง เอฟ ซี นี่คือชุดรองถ้าใครชอบชุดรอง ก็จัดไปครับ นี่คือชุดรองสี่คู่ชุดเด่นสามคู่ ผมจะทำเป็นสองสองชุดนะครับทำเป็นสองชุดใครชอบ อ่ะชุดรอง นี่คือชุดเด่น ที่ติดเลขเจ็ดนะพี่เพราะว่าเจ็ดชน สี่สูตรเลย เจ็ดชนสี่สูตรเลยแล้วก็ สามอ่ะ ที่เด่นสุด ที่ติดเลขสามเลย เอฟ ซี ติดสามอ่ะ เลขสาม คู่นี้เด่นสุด อ่าสามเจ็ด เอฟ ซี อ่าสามเจ็ดนี่เด่นสุด อ่ารองลงมาก็ห้าเจ็ดหกเจ็ดนี่ครับแล้วก็ชุดรอง สามแปดสามเก้าห้าแปดห้าเก้าใครชอบชุดไหนชุดเด่นหรือชุดรองก็จัดไปตามนี้ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้น เอฟ ซี สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดผู้ใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสู่ดีๆให้ เอฟ ซี รับชมสำหรับ เอฟ ซี อ่าที่เขามารับชมในช่องพ่อน้อยพาโชคในอ่างวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดชุดสรุปล่างอ่าขอให้ เอฟ ซี จงโชคดีเฮงๆปังๆทุกๆท่านที่เขามารับชมนะละ อ่า ตามนี้เลย เอฟ ซี อ่าชุด สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ